เอาละครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผมในที่สุดก็จะจบภาคอดีตอันขมขื่นของคารินสักที ก่อนที่ไปดูว่ามันจะจบเหตุการณ์นี้ยังไงฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ก็ไปเป็นผู้แปลด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเขาแปลมังงะสูงๆให้เราอ่านต่อไป ถ้าใครรอไม่ไหวทราบไปอ่านก่อนได้ที่เพจเลยนะครับผม ได้สิฉันจะไปตายกับเธอเอง
ขอบคุณนะลินนี่งั้นก็ค่อยๆมาทางนี้เลยนะ
โอเค
มันน่าเสียดายจังเลยนะ นั่นสินะคำตอบที่ให้มา
คิดหรอว่าฉันจะปล่อยให้ไปตายนะ
บายบาย ท้ายที่สุดแม้แต่นายก็ยังทิ้งฉันเลยลินนี่ แต่มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องปกติอีกแล้ว แต่ยังไงก็เป็นฉันเองที่เลือกจะทิ้งตัวเองไปก่อนคนแรก ช่วงเวลาที่ฉันปล่อยตัวเอง ไม่มีใครเหลือที่จะกอดฉันไว้เลย นะนี่มันตั้งแต่เมื่อไหร่มันไม่น่าจะมีเวลามากพอ หรือว่าในตอนที่นายกำลังขึ้นมาที่ดาดฟ้าเหรอ เพราะงั้นทำไมตอนนั้นนายพูดว่ามองมาที่ฉันไม่ใช่มานี่
เลิกพูดไร้สาระสักทีแล้วมองมาที่ฉัน ทำไมจู่ๆถึงทำแบบนี้
เพราะงั้นฉันถึงไม่ได้เห็นสิ่งที่เตรียมไว้ก่อนด้านล่างนี้แล้วไงล่ะ ปะโถไอ้ ฉันเกลียดชีวิตนี้ฉันไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้วฉันเบื่อกับชีวิต แต่ถ้านายอยากจะให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อ นายจะต้องได้สดใสลินนี่ ฉันจะไม่หยุดการอัปโหลดคลิปหรอกนะถ้านายไม่มาตายกับฉัน งั้นก็ไปลงนรกในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยกันเถอะ นายเองก็เผชิญหน้ากับเส้นทางที่ลำบากไม่น้อยกว่าฉันเลย เพราะงั้นใช้ชีวิตต่อไปด้วยความรู้สึกผิดเถอะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะสาปส่งนาย แต่ฉันทำไม่ได้เวลาที่นายทำสีหน้าแบบนั้น แม้ว่าในสถานการณ์นี้ทำไม สีหน้านายทุกข์ใจแบบนั้นล่ะ
ไม่นานหลังจากนั้นอย่างที่ซุมยูได้พูดคำสั่งเสียได้ถูกโพสต์ลงไปในโซเชียล เนื่องจากวิดีโอที่อื้อฉาวของเธอและความจริงบางส่วนที่เธอได้โดดลงไปจริงๆมันกลายเป็นประเด็นดังข้ามคืนมากพอที่จะทำเป็นข่าวได้เลย นาคารินถูกโดนปฏิบัติโดยเป็นผู้ต้องสงสัยในทันทีและถูกนำไปสอบปากคำ แต่ในกระบวนการที่ได้ดำเนินเขาก็ไม่ได้พูดปกป้องตัวเองเลย และแม้ว่าครอบครัวของเขาจะถูกโน้มน้าวใจแต่เขาก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหา ไงก็ตามความจริงที่ว่าซุมบูยูนยังไม่เปิดปากพูดโดยไม่มีคำให้การเพิ่มเติม และเนื่องจากได้ค้นพบการปลอมแปลงของคลิปวิดีโอ ในที่สุดก็ทำให้นาคลินหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาดังกล่าว ทั้งบันทึกการฆ่าตัวตายและบทความข่าวไม่ได้กล่าวถึงชื่อจริง และก็เหมือนปกติการสนใจของสาธารณะได้หายไปอย่างรวดเร็ว แต่ในบริเวณเขตของโรงเรียนก็ยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายอยู่ ตามข่าวลือคำตัดสินที่ไม่ผิดแทบจะไม่สำคัญเลย ซุนบยูนได้อัปโหลดโน้ตและโดดลงไป และจากเวลานั้นนาคลินก็ไม่ถูกพบเห็นในโรงเรียน และบางคนก็คิดว่าเขาไปที่สถานีตำรวจ แค่นั้นก็พอแล้วที่จะทำให้ข่าวลือเสร็จสมบูรณ์
นาคาลินข่มขู่ซุมบยุน แต่ในบทความบอกว่าเป็นแฟนเก่าไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ แต่พอมาลองคิดดูว่าที่เขามีวิดีโอนั่น
นั่นแหละทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงกระโดด ถูกแน่นะ งี้นี่เอง
นาคลิน จากโรงเรียนมัธยมต้นเทวอน นักเรียนสายจากโรงเรียนมัธยมต้นเทวอน นาคลิน นาคลินทำให้ผู้หญิงฆ่าตัวตาย นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเหตุการณ์โรงเรียนมัธยมต้นเทวอน ระหว่างเดียวกันยูดาฮีก็ได้ไปเจอคนอื่นๆ รวบรวมข้อมูลของข่าวลือและมาค้นคว้า และเชื่อมันเข้าด้วยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับนาคลิน ด้วยจิตใจที่พิเศษของเธอ เธอได้สรุปมันอย่างละเอียดถี่ถ้วน และเปิดเผยความจริงที่มีเพียงสองคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่จะรู้
สมเหตุสมผลแล้วทุกอย่างลงตัว แต่แล้วมันก็ชัดเจนว่าไม่ใช่เรื่องของฉันที่จะต้องเข้าไปยุ่ง แต่ถ้าแค่ปล่อยมันไป มันก็ไม่ใช่ฉันนะสิ
ยูดาฮีเหรอ โทรมามีอะไร อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะวันนี้ฉันกลับเร็วเหรอ ฉันก็แค่รู้สึกเหมือนจะป่วยแค่นั้นเอง มึนหัวนิดหน่อย
ฉันขอโทษ ฉันไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนมัธยมเทวอนมานะ แล้วฉันเจอทุกอย่างเลย
ฮะ เออ ว่าไงนะ
แทนที่ฉันจะพูด ฉันขอรอนายพร้อมที่จะบอกดีกว่า ขอโทษที ฉันก็แค่อยากรู้อยากเห็นน่ะ จริงๆนะ แค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัว แล้วที่เหลือก็คือกังวลเกี่ยวกับนาย
ก็นั่นแหละที่มันหมายความว่าเธอไปหามาดูเพราะมันเป็นความอยากรู้อยากเห็น
อ่า ทำไมต้องว่ากันด้วย ฉันเป็นห่วงนายตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สร้างมันเถอะ บางทีนายอาจจะส่งเสียงดังมาที่ฉัน มันไม่ใช่ความผิดฉันซะหน่อย
เอาแล้วทำไมเธอถึงพูดเหมือนว่าบนความผิดมาให้ฉันแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะยุติธรรมเลย เฮ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอไปสืบมาแล้วเจอมามากเท่าไหร่ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าพึงพอใจนั่นแหละทำไมฉันถึงไม่พูด เรื่องมันก็เป็นอดีตแล้วด้วย ก็ไม่อีกแล้ว ไงก็เธอแค่นี้ใช่ไหมเธอโทรมามีแค่นี้ใช่ไหม
มีอีกเรื่องหลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ฉันอยากจะบอกนายแบบนี้จริงๆฉันไม่ชอบเธอคนนั้นเลยนะหัวหน้า และฉันก็พนันเลยว่าคนอื่นๆก็คงจะไม่เหมือนกัน ถ้านายขอความช่วยเหลือจากพวกเรา เราก็จะไม่มีทางปล่อยมือของนาย จะต้องมีคนที่ช่วยนายด้วยสิเหมือนที่นายได้ช่วยพวกเราไว้ เพราะงั้น
ฉันรู้อยู่แล้วยายบื้อเอ้ย
ฮะ
จำได้ไหมหลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบลงแล้วเราก็อยู่ในห้องเรียน ฉันทำแค่ขอโทษแล้วก็เป็นเธอนี่แหละที่ขอบคุณฉัน มันควรจะเป็นวิธีอื่นสิ ฉันเป็นคนที่ควรที่จะพูดมันออกไป ขอบคุณนะยูดาฮิ จับมือฉันไว้ยูดาฮิ ที่จับมือฉันไว้ขอบคุณมากเลยนะ ต้องขอบคุณสิ่งนั้นก่อนที่ฉันจะได้รู้มัน ฉันคิดว่าฉันโอเคเป็นปกติแล้วละ เพราะว่าถึงแม้ว่าฉันจะช็อกเพราะได้เจอซุมยูนอีกครั้ง แต่ความกลัวมันมากกว่าเพราะงั้น มันรู้สึกเหมือนว่าฉันควรจะรู้สึกแบบนั้นมากกว่านะ
ฮะนายหมายความว่าไงฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เอิมจะพูดยังไงดี รู้หรือเปล่าแต่ก่อนฉันเคยกลัวหนังสือเรื่องผีนะในตอนที่ยังเด็กๆแต่หลังจากนั้นฉันก็โตขึ้นแล้วได้ไปเจอมันอีก ตอนแรกฉันก็กลัวมันเฉยเลยคงไม่เพราะความทรงจำเก่าๆ แต่เมื่อที่ฉันได้ใจเย็นลงแล้วลองไปอ่านมันมันก็แค่การ์ตูนธรรมดา บางอย่างที่แค่ตัวเล็กๆคิดว่ามันน่ากลัวฉันเองก็หลุดพ้นจากความกลัวนั่นโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำฉันรู้ได้จากการที่วิ่งลงไปจากโถงทางเดินในตอนเที่ยงวันนี้ แต่ในจุดหนึ่ง มันก็กลับกลายเป็นโอเคซะอย่างนั้น มันดีกว่าที่ฉันคิดไว้และมันก็น่ากลัวน้อยกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก ถ้าเธอถามว่าทำไมฉันถึงโอเค บางที ในตอนนั้นที่ฉันดึงเธอขึ้นมา
ก็ถ้านายพูดอย่างนั้น ไม่ใช่ฉันเหรอที่ช่วยนายและนายไม่ได้ช่วยฉันเสียใจเลยนะเนี่ยที่พูดขอบคุณออกไป เฮ้ยน่าเสียดายจริงๆ
กำลังซึ้งๆเลยทำไมถึงมาตัดบทเอาแล้วเนี่ยเวลาคุณพูดสิ่งดีๆก็ยอมรับหน่อยสิ
แต่ก็ฉันดีใจจริงๆนะที่เห็นว่านายโอเค เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรนะโอ้ยหูสัน อยู่ด้านนอกเหรอตอนนี้
ฉันควรจะไปหาเธอก่อนที่เธอจะมาหาฉัน แต่มาเสียใจเอาตอนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอก แต่ฉันก็จะไม่หนีไปไหน หรือลังเลอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้ว่าฉันจะกลายเป็นไม่โอเคอีกก็ตาม ฉันก็จะพยายามทำตัวโอเค
เร็วกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย ฉันคิดว่านายจะต้องใช้สักสองสามวันในการคิดอยู่คนเดียว นั่นแหละทำไมฉันถึงยิ่งมีความสุขมากขึ้นไปอีกลินนี่ การที่นายเรียกฉันมาที่นี่ นายไม่จำเป็นต้องทรมานคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างคนบาปกันเถอะ แค่มีเราสองคนในห้องเรียนนี้ ทำให้ฉันนึกถึงวันเก่าๆเลย
ไงก็เถอะ ครั้งนี้มันไม่ใช่ห้องโล่งๆอีกต่อไปแล้ว
อะไรกัน ทำไมนายดูโอเคจังเลยล่ะ ตอนเช้านายไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยนี่ แบบนี้ก็ไม่สนุกสิ ฉันไม่ต้องการแบบนี้ซะหน่อย
เออ งั้นเธอรู้ทุกอย่างอยู่แล้วสินะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอสวมเครื่องแบบตอนนั้น ทุกครั้งที่ฉันได้ยินอะไรเกี่ยวกับเธอ ความตกใจก็พุ่งเข้ามาหาฉันในทันที
ถ้างั้นทำไม ไม่สิ ช่างมันเถอะฉันไม่สนอีกต่อไปแล้ว ฉันอยากจะดูแลคารินที่กำลังทรมาน แต่ก็คงไม่จำเป็นแล้วละ เพราะนายเป็นแบบนั้น ไงก็เถอะ นายเรียกฉันมาที่นี่ เพราะนายพิจารณามันอยู่ใช่ไหม ครั้งก่อนเราโดนขัดจังหวะ งั้นให้ฉันพูดอีกรอบเถอะนะ มาเริ่มกันอีกรอบนะ คาริน
งั้นเหรอ ฉันโอเคเร็วขึ้นมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก การได้เผชิญหน้ากับเธออีกครั้งทำให้ฉันนึกได้อย่างชัดเจน
นายพูดถึงอะไรอยู่
ฟังนะ ถ้าการเริ่มต้นใหม่หมายถึงไปในทางโรแมนติก มันเป็นไปไม่ได้หรอก เธอและฉันไม่สามารถอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นได้หรอก
ฮะ ทำไมล่ะ นายรู้สึกดีขึ้นแล้วเหรอ เพราะพวกผู้หญิงพวกนั้นใช่ไหม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนายก็จะลืมมันไปในสัปดาห์นี้ละ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก มันไม่ใช่ฉัน มันคือเธอต่างหาก นาคลิน คนที่มาถึงที่นี่ก่อนใช้เวลาคิดอยู่นาน ในที่สุดเขาก็พูดในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ ในวันนั้นได้อย่างไร ว่าเขาจะติดต่อสุมยูนอีกได้อย่างไร ยิ่งเขาคิดมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งโลกในความคิดเขามากขึ้นเท่านั้น แต่ในเวลาที่เขาได้เจอเธอ นาคลินได้รู้ว่าตัวเองได้พูดไปโดยที่ไม่รู้ตัว มันเป็นเพราะเธอไม่ชอบฉัน
นายพูดถึงอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ หลังจากที่ทุกอย่างได้เกิดขึ้น นายจะบอกว่าฉันไม่ชอบนายเหรอ
ฉันไม่อยากจะยอมรับหรอกนะ บางที แค่บางที อาจมีช่วงเวลาสั้นๆที่น่าหลงไหล เหมือนกับตอนที่ฉันหลงไหลในตัวเธอที่ฉันไม่เคยพูดคุยด้วย แต่ในตอนที่เธอพูดว่าเธอรักฉันในวันนั้นมันไม่ใช่ฉัน คนที่เธอรักจริงๆไม่ใช่ฉัน แต่เป็นอีกเวอร์ชันของเธอ และเธอก็ไม่ได้ผ่านสิ่งนั้นและไม่ได้ทำเรื่องนั้น คนที่ใช้ชีวิตธรรมดาและน่าเบื่อหน่าย เธอรักศักยภาพของคนอื่น อนาคตที่แตกต่างที่เธออาจมี
<laughs> เหมือนนายมากเลยนะคาริน ทำไมถึงพูดอ้อมๆล่ะ ที่นายพูดอ้อมๆไปมาแบบนี้ เพื่อให้ฉันทบทวนตัวเองด้วยความเสียใจเหรอ ถ้านายคิดอย่างนั้น ถ้างั้นก็ผิด
คำว่าผิดแล้วไม่สามารถออกมาจากปากเธอได้ เพราะเธอรู้ว่ามันเป็นเรื่องโกหกกับทุกเส้นใยในตัวเธอ
ขาของฉันที่สั่นในวันนั้นสายลมที่เย็น เหมือนยังสดใสอยู่ในความทรงจำของฉันในตอนนั้น ฉันไม่อยากจะตาย ฉันแค่กลัวที่จะต้องใช้ชีวิตต่อไปแบบนั้น ที่ฉันต้องการทั้งหมดก็คือลบอดีตและความผิดไป แต่ก็รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันกลับมามองที่นายลินนี่ แต่ฉันยิ่งทำมากเท่าไหร่ ยิ่งตัวตนที่เข้าใจได้ของฉันถูกเปิดเผยมากขึ้นเท่านั้น อ้างว่ามันเป็นการแก้แค้น ฉันหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายที่ผิดๆ
ฉันลากนายลงมาในที่ที่ฉันอยู่ สายภาพตัวเองให้นาย
ยอมแพ้อย่างหุนหันพลันแล่น และโยนมันทิ้งไปอย่างไม่ใส่ใจและพยายามจะตาย ถึงแม้ที่จริงแล้วฉันไม่อยากจะตาย โทษนะ ตอนนั้นฉันยังไม่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ฉันแค่ซื่อบื้อกับเพศตรงข้าม ไม่สิ ฉันก็แค่โง่
ฉันควรจะนึกขึ้นได้ในตอนที่เธอเรียกฉันว่าคารินอีกครั้ง ฉันพลาดในการพูดสิ่งที่จะต้องพูด
ความจริงก็คือฉันรู้มันด้วย ฉันแค่อยากได้ความสบายใจจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง
บางทีมันอาจจะฟังดูซ้ำซากและเป็นคำปลอบใจตัวเอง นั่นแหละทำไมฉันถึงยังพูดมันไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มันต่างไปแล้ว ถ้าเธอรู้เรื่องบาดแผลของฉัน ถ้าเธอคอยดูอยู่จากที่ไกลๆ เธอก็น่าจะรู้ ฉันไม่ได้โบยความผิดนะ แต่ว่าฉันเองก็มีเวลาที่จะแย่เหมือนกันนะ แค่ได้เห็นกันไกลก็ทำให้วันที่ฉันเคยใช้เวลากับเธอพุ่งเข้ามาในหัวเหมือนสากเปิดเรื่องเลยละ เพราะงั้นฉันเลยไม่สามารถตัดผมตัวเองได้ ฉันต้องเปลี่ยนไปเรียนอีกที่เพราะข่าวลือนั่น และก็ห่างเหินออกจากน้องสาวตัวเองและในตอนที่อยู่ในโรงเรียน หากฉันได้เจอกับยองซูซักกว่านี้อีกหน่อยฉันคงจะลืมวิธีคุยกับคนไปแล้ว แต่ถึงแม้ว่าคนอย่างฉันกลายมาเป็นแบบนี้แล้วก็เถอะ ฉันสบายดี เพราะงั้นเธอก็ควรด้วย
ความจริงก็คือซากุรุอยู่ด้วย
คนที่เธอรักจริงๆไม่ใช่ฉันแต่เป็นอีกเวอร์ชันของเธอ
คำพูดของนายเมื่อกี้นี้คือสิ่งที่ฉันอยากจะพูดกับตัวเองมาตลอด ถึงฉันในตอนนั้น ถึงฉันในวันนั้น แล้วก็ ถึงฉันที่โง่เง่า
มันไม่สายเกินไปนะ ที่จะเริ่มต้นใหม่
ฉันอยากจะพูดแบบนั้นกับตัวเอง นั่นแหละสิ่งที่ฉันหวังจากนาย ไอ้โง่เอ้ย ฉันเดินอยู่บนเส้นทางที่ผิดมานานแล้ว แล้วนายบอกให้ฉันหันหลังกลับงั้นเหรอ
เอิมที่เราทำได้ก็คือเส้นทางที่เธอได้เลือกเดิน ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไงแต่เธอต้องกลับมา เธอจะไม่เป็นไร
ฉันจะไม่เป็นไรได้ไงล่ะ ทำไมนายถึงทำเหมือนทุกอย่างโอเคอย่างแบบไม่สนใจเลยล่ะ
ก็นะ เวลาผ่านไปมากแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณคนอื่นๆ
คือน่ารำคาญลินนี่ที่ทำตัวไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้น แล้วถ้าฉันวิ่งออกไปแล้วกระโดดอีกล่ะ จะทำยังไง
ฉันเชื่อใจว่าเธอจะไม่ทำ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้น ครั้งนี้ฉันจะจับเธอให้ทันจริงๆนะ
แค่ตอบฉันมาอย่างหนึ่ง ถ้าวันนั้นที่คุยโทรศัพท์ แทนที่จะขอให้กระโดด ฉันได้ขอความช่วยเหลือจากนาย นายคงจะไม่โกรธฉัน และเรื่องระหว่างเราคงจะโอเคใช่ไหม <laughs> ถ้านายปฏิเสธจากตอนนั้น ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่สามารถขอโทษได้ด้วยละสิ จบเรื่องหมดแล้วหรือยัง
ไว้ตกใจหมดเลยนะเดี๋ยวนะทำไมเธออยู่ที่นี่เนี่ย
สีหน้าของนายดูเหมือนว่าจะเคลียร์เกือบเรียบร้อยแล้วนะ ฉันก็แค่มาเผื่อไว้เผื่อนายจะหลงเธออีกรอบและสูญเสียตัวเอง ฉันจะได้อ่านนายไง
นี่เธอเห็นฉันเป็นอะไร รู้สึกอายในขณะที่เขาจำศาสตร์บางศาสตร์ได้
และมันคงไม่เสียหายถ้านายจบเรื่องใช่ไหม ข่าวลือของนายสหมายถึงท้ายที่สุดมันก็แค่การพูดให้ร้าย กับซันและคนอื่นๆเราสามารถทำให้เรื่องมันแจ่มแจ้งได้นะ รู้ไหม ถ้านายต้องการเราก็เปิดเผยความจริงทั้งหมดได้นะ อ้าวซันยังพูดไม่จบเลยนะ
สร้างมันเถอะทำไปแล้วจะได้อะไรล่ะตอนนี้
ทำไมล่ะ ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนั้นถูกเกลียดเหรอ ถึงแม้ตอนนี้นายจะยังเหลือเยื่อใยให้เธอ
โอ้ยฉันบอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
แล้วสรุปคืออะไรล่ะ ทำไมยืนการที่จะทำมันทั้งหมดด้วยตัวเองล่ะ
ก็นะ ไม่ว่าฉันจะชอบหรือไม่ชอบก็เถอะมาเป็นความทรงจำนะ แล้วก็มาเล่นบทอัศวินรัตติกาล มันก็เหมือนโลกแฟนตาซีของนายโดดเดียว
ฮะ หมายความว่าไง เริ่มต้น ไอ้โง่เอ้ย อย่างน้อยก็ควรจะเดินไปส่งสันที่บ้านสิ แล้วถ้าสันพยายามจะตายอีกรอบล่ะ ผมสันโอเคไหม ผมของสัน บางทีฉันอาจจะไว้ผมยาวจนถึงตอนนั้น